นี่เพื่อเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช้แอปหน้าสดเลยทีเดียวเห็นไหมคะ มันเป็น ear cuff ค่ะ ซึ่งอันนี้เพิ่งถอยมาจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวหมอดาวจะมารีวิวให้ดูเต็มๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดยี่ห้อ Victor นะ Victor เป็นรูปน้องหมา เป็นสัญลักษณ์แบรนด์เขาเป็นน้องหมาน่ารักเลยอ่ะเดี๋ยวหมอดาวมารีวิวให้ดูนะคะ
และก็มาตามที่หมอดาวบอกไว้นะคะ ว่าจะมารีวิว Victor นะคะ ก็ Victor นะคะ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเนาะเมื่อเนี่ยช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา 19091 เยน ตีเป็นเงินไทยก็คือคูณ 0.22 ก็ประมาณ 4,200 บาทนะคะ คราวนี้ที่หมอดาวไปดูที่ญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห มีเป็นแบบต้องบอกว่าหลาย น่าจะประมาณ 50 กว่าแบรนด์อะนะ 50 กว่ายี่ห้อ แล้วก็แบบเขาก็ให้ลอง คราวนี้ที่หมอดาวเนี่ยซื้อรุ่นนี้มาต้องบอกเลยค่ะว่า ทั้งดีไซน์มันตอบโจทย์ตรงจุดที่ว่าหมอดาวไม่อยากได้อะไรที่มันจุกจุกเข้าไปในหู แล้วก็แบบเวลาเราวิ่งเรากระโดดรถเต้นมันหลุดง่าย แล้วก็ดีไซน์ที่โอเค สวยงามก็ดีปรากฏว่าเอาไปเจออันนี้ก็เลยสวยงามเลย ก็เป็นลักษณะคล้ายๆ ear cuff ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจของเขาสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้คือหมอดาวรื้อมาแล้วเนาะ เขาก็จะมีตัวสายชาร์จให้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแท่นเนี่ยค่ะสำหรับใส่มานะ แล้วก็นี่ที่สำคัญเลยthank you นะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวหมาน้อยตัวนี้เนาะ Thank you for your purchase นะคะ นี่ Victor นะคะ ก็เหมือนกับ add เป็นเพื่อนกับเขาได้นะคะ ประมาณนี้ เอาละคราวนี้อันนี้ก็จะมีหนังสือคู่มือมาด้วย คู่มือการใช้งานนะ ก็ว่ากันไป สีของเขาก็มีหลายสีนะคะ หมอดาวก็เลือกสีนี้มานะ จริงๆมีสีน้ำเงินก็สวย แต่หมอดาวมองว่าอันนี้มันแบบเหมาะกับบุคลิกหมอดาวก็คือเป็นสีน้ำตาล เป็นน้ำตาลเขาเรียกอะไรมะฮอกกานีป่ะ น้ำตาลแบบออกแดงๆหน่อยเนาะ แล้วก็ C-type สายชาร์จใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ค่ะนี่ อันนี้เป็นหู left L หูซ้ายนะคะ ก็เสียบเข้าไปก็เหมือน ear cuff ธรรมดา เสียงคุณภาพใช้ได้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมากเลย ก็พกพาสะดวกง่ายนะคะ ก็เหมือนทั่วไปเนาะ โอเค ก็มารีวิวให้ฟังว่ามันมียี่ห้อ Victor ที่เป็นสัญลักษณ์น้องหมาน้อย อันนี้นะ <laughs> น้องหมาฟังลำโพง แล้วก็โอเคเลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับคลิปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆและความตั้งใจปีนี้ของหมอดาวนะคะ
หมอดาวใช้ Victor ในการที่ถ่ายทำนะคะ
ก็คือ
ลองดูว่าเสียงคมชัดไหมนะคะ
ลด ไขมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อฟังให้ดีค่ะ
อันนี้ห่างจากตัวกระจกเนี่ยก็ประมาณเกือบ 2 เมตรนะคะ
ลดไขมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ หมอดาวจะไม่ใช่คำว่าลดน้ำหนักนะคะ ไม่ใช้คำนี้ เหตุผลเพราะว่าการลดน้ำหนักค่ะหลายคนเนี่ยลดผิดๆแล้วก็ที่ลงไปก็เผลอดีใจ แต่จริงๆแล้วคุณลดมวลกล้ามเนื้อค่ะ และในที่สุดค่ะ คุณก็จะกลับมาอ้วนได้เร็วค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยลดเร็ว แล้วก็ไขมันยังอยู่นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ น้ำหนักคุณก็เพิ่มขึ้นจากไขมันมวลไขมันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คราวนี้อย่างหมอดาวนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วง firm ค่ะ เนื่องจากว่าหมอดาวเนี่ยเพิ่งไปญี่ปุ่นมานะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายมาเลย 7 วันเต็มๆนะคะ แถมนอนเนี่ยก็คือนับว่าดึกนะ คราวนี้หมอดาวเนี่ยผอมลง คือรู้สึกได้เลยว่าผอมลงแต่ผอมลงเนี่ยก็น่าจะมวลกล้ามเนื้อเช่นเดียวกันจะกลับกล้องทำไมเลยเนี่ย นะคะ ก็ตอนนี้นะในเมื่อถ้ามันผอมลงแล้วหมอดาวก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะกระชับมวลกล้ามเนื้อดีกว่าด้วยการออกกำลังกาย แล้วก็เดี๋ยววันนี้หมอดาวก็จะไปตรวจวัด BIA ก่อนนะคะ ก็คือ Body Impedance Analysis เพื่อดูว่ามวลไขมันมวลกล้ามเนื้อของต้นปีเราเป็นอย่างไรนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้หมอดาวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหมอดาวจะไป test ในสถานที่ที่เสียงดังให้ดูนะคะวันนี้เอาวิกเตอร์มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามคุณหมอพริตตี้นะ